อยู่ไหน
อยู่ซ้ายมือแก
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วคือพี่จะไปกลางหรือว่าข้างหลังอะ
หลังนี่ป่ะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมวิ่งตามพี่ไปนะไปเลย
ไปเลย
โอเค man
โอเคแมน ขึ้น ตึกไหนดี
let's go let's go man ทางไหนดีรู้สึกว่าผมชินแล้วนะตึกด่านนี้ แล้วแต่พี่เลยพี่ไปไหนปุ๊บผมไปด้วยเดี๋ยวผมมาผมขอฟาร์มกล่องแป๊บ ด้านหลังมีกล่องอ่ะ
ไปให้เร็ว
เฮ้ยผมได้ดาบมาแล้ว
รู้ว่าตรงไหนกล่องเอาไปเลย
เฮ้ยเจอคนพี่
ใจเย็นมันยังไม่บวก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเสียงนี่อีกแล้ววะอะไรวะ
เดี๋ยว
ปิด
เฮ้ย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 ด้านหลังด้านหลังอุ้ยแม่งต่อยโดยมัดเป้าเลยเหรอเฮ้ยอย่าพึ่งที่มันโดดน้ำแล้วมันร้อนอุ้ยหนังเรือไม่ต้องห่วงเราผมโหดมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังเป็นเสียงหนีอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวขึ้นดีกว่ามั้งขึ้นดีกว่ามั้งมันมีสองตัว
โอเคขึ้น
โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ตัวนั้น ไม่ต้องผมโหดมาก
มีเกาะอยู่มีกล้องตรงนี้
เฮ้ยมันมีสอง
คือติดแล้วเนี่ยเสียงนี้คืออะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมัดกันเนี่ย มึงมัดกันใช่ไหม มัดกันสองคนนะผมขอมัดด้วยแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งใช้ไอ้นี่ต่อยนะเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอไอ้สตีฟ
โอเคได้ดาบแล้วจะตามเข้าไปละ
โอ้ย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 ชิบหายแล้วโอ้ย
ใจเย็นๆตายยัง
ใจเย็นๆยังไม่ตายดอน ยังตอนนี้เราไม่มีอะไรเลย โอเคตอนนี้พี่อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างแกเพิ่งตามมาเพิ่งได้ดาบ
ได้ดาบโอเค มันสุดยอดมากเป็นอะไรที่ Amazing มาก
กล้องนั้นเปิดยัง
เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ไหนวะ
ที่อยู่ตรงที่เดิมเลยเนี่ยตรงบ่อน้ำ
บ่อน้ำอ๋อ
เจอคนเต็มเลยชิดแมน
โอ้ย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 ใจเย็น
โอ้ยเยี่ยมมาก
เดี๋ยว well play well play man
GG well play
อยู่ไหนเอ่ย อย่าให้เจอนะ
กล้อง
ตีไม่จะหวดให้เข็ดเลย
มีอะไรใส่ไหมมีรองเท้าไหมเอาไป
มีเอานี่พี่เอาเลย
โอเค แลกกัน
เอ้ยมีรองเอ้ยรองเท้าผมก็มีนี่ว่าโอเคเอ้ยเอาดาบหินไปดาบหิน
มีใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็อาหารคือซุปเนี่ยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมซับให้ข้างหลัง
โอ้ ลุย
Let's go man
โอ้กูเจอใครบอกเลยได้ทุกคน
ได้ <laughs> ตอนนี้ได้ทุกคนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
ได้ทุก แต่ตอนจะตายบอกไม่ได้แล้วมีขวานกับกางเกงได้ยังกางเกงได้แล้วอาหารมีโอเค
ไม่ได้ โอเคด้านหลังออกด้านหลังเลยเดี๋ยว
ออกด้านหลังตามไปแล้ว
บาเรียมา
กำลังตามไปมีแฮกเกอร์เว้ยเฮ้ย
มีแฮกเกอร์ด้วยแล้วเรามันปิงไง
นี่คือบ่อน้ำ
โอเคมันไม่มีตอนนี้ไม่มีใคร
โอ้มันซบมันยังนอนอยู่เลย
ใช่ใช่ <laughs> อัปเดตอุ้ยเดี๋ยวด้านขวามือมีคนเดินใช่ปะหรือตาไม่ฟาด
เห็นบ่เห็นเนมบ่ เห็นแท็ก
เนี่ย
ตามไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวตรงกลางน่าจะมีคนไม่ต้องห่วง โอ้โหเจอชุดเล็กอุ้ยเจอชุด
ชุดเล็กเอา
เอาอะ
ตัวหลังก่อนเอาตัวหลังก่อนตัวหลังน่าจะมีเลือดเยอะกว่า
บวกก้อนเลยแล้วก็บวกก้อนเลย โอ้ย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 
เรียบร้อย
ใจเย็นใจ
โอ้โหมันโยนขึ้น
เดี๋ยว
ทำไมมันโยน
ใจเย็นนะเลือดเท่าไรเลือดเท่าไร
เลือดเต็มอยู่
โอ้ยจริงดิ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหวดสิอย่าเพิ่งหวดวิ่งก่อน <laughs> วิ่งก่อนอย่าเพิ่งหวด
หวดรัวๆเพื่อโดน
เอาและอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวมันต้องหันมากินข้าวนะไงมันหันมามองเราด้วย
มันบอกคิดถึงก็บอกว่าคิดถึง
เอาชิบหายแล้วมันไปไหนแล้ว
ลงน้ำ
โอ้ยโอ้ย
ลงน้ำทำไม
โอ้ยโดนเปล่าวะ
อ้าว โดนมั้งดัง
ดั
แก็บขึ้นมา
งแพ็คเดี๋ยว โดนใครวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันไป เฮ้ยมึงจะหนีแบบ
สุดขอบโลก โอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ววิ่งกลับวิ่งกลับพี่ถูวิ่งกลับ
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โหตายบ่
ยังฉันจะคงหายใจ ตรงนี้พี่ ตามมาตามมาตามมาผมมีของจะให้เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนมีของให้เอ้ยสะพายรอบ
มีเพชรมาให้ด้วย
ได้มีกี่ก้อน
มาทำอะไร
รู้สึกมีก้อนเดียวใช่ไหม
ใช้มีก้อนเดียวมาทำอะไร
เอามาคราฟโชเวลตีแม่งไหม นะเดี๋ยวนะ
<laughs> ถือเพชรทุบหน้า
ใช่ใช่ใช่แข่งที่สุดในโลกไม่ต้องห่วง
เอาเต็มกันนะ โดนกูอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยเลือดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่
เต็มอยู่เฮ้ยเห็นคนแบบไม่ใช่
เต็มอยู่โอเคมาเฝ้า supply drop เร็ว
ไป
นี่เฝ้าเลยอุ้ยเจอแล้ว
พวก
อุ้ยชิบหายแล้วชิบ
มันช่วยด้วยถอยไปถอยดิ
โอ้กูตายแล้ว
โอ้ไม่ทันแล้ว มีคนมาพวกอีก มึงรังแกเพื่อนกูมากเกินไปแล้ว
เอา
มึงคิดว่ามึงเป็นใคร
อุ้ยสุดยอดมากโหดที่สุดเลย
คิดว่ามึงเป็นใคร
มันสุดยอดมากเลยเฮ้ยตอนนี้เปิดกล้องเร็วๆเปิดกล้อง
มึงคิดว่ามึงเป็นใครมาทำเพื่อนกู
<laughs> กูนอนตาย
กล้องไหน
กล้องนั้นแหละ
กล้องไหน กล้องนี้โอเคได้แล้ว
อุ้ยระวังนะตอนนี้มันไม่มีใครหรอก
ตอนนี้ไม่มีใครหรอก surprise motherfucker ตึม่
เฮ้ ยนี ตรงนี้มีรองเท้าอยู่นี่ศพนี้ไอ้ศพนี่สีเขียวนี่ใช่มีรองเท้า
โอ้เห็นครับเห็นเลย
เอานี่เลยเอาเลย
มันทำ เห็นควานเพชรดีมากกูชอบเอ้ยควานเหล็กกูชอบกว่า โอเค
เฮ้ยมีหมวกไหมไม่มีหมวก
เสร็จ
ไม่ต้องส่งไม่ต้องใส่แล้วเอ้ยจังหวะนี้
โอ้โหมีเนื้อกินไปแล้ว
เฮ้ยมันมีหมวกโซ่ด้วยนะไม่เอาเหรอ
โอ้เดี๋ยว
ข้างในมีหมวกโซ่ด้วย
โอ้โหใช้เลย
เดี๋ยว จังหวะนี้เรือใครบ้างเนี่ย
ก็มี
เดี๋ยวบินดูข้างบนให้ไม่ต้องห่วง
โอ้โห มันโคตร support บอกเลย
เดี๋ยวดูซิ
support ดีเด่นประจำปี
โอเค
ได้แก่
ตอนนี้ยังไม่มีใครเฮ้ยซ้ายมือเจอแล้วนั่นชุดทองไม่ต้องห่วงหรอก
บวกบ่มันมีหมา
ไม่ต้องห่วงเรามีมัดเราก็ใช้หลังโดน ตีเลยจังหวะนี้ตี
มีมัดบ่มึงมีมัดบ่
เลยตีเลยโอเค
ตายสิตายไป
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรามีชุดก็
เฮ้ยตอนนี้เลือด
เอสแมท
เท่าไหร่แล้ว
เลือดเหลือ7
เกือบตายเหมือนกันนะถ้าเกิดโดนอุ้ยตรง
Deathmatch มาเลยฉัน require deathmatch
อุ้ย เดี๋ยวทางซ้ายมือมีเจอตรงไปเรื่อยๆเจอชุดเหล็กแล้วนั่นไอ้ชุดทองเรียบร้อยแล้วมันมีอะไรมันมีดาบไม้ ไม่ต้องห่วงหรอกเราโหดมาก
เลยคิวดับไม้มาห้ากู
อุ้ยตรงกลางมีชุดโซ่อุ้ยมันแอบวิ่งบวกเลยจังหวะนี้ตบหัวมันตบหัวมัน
ไอ้ปะไหล ทำเป็นเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกันมันดีกี่ทีกี่ทีก็เพื่อนกัน
เอาไม่เอา <laughs> โอ้ยแม่งจี้วะ โอ้ยเราวิ่งแล้วต้องตีด้วยนะทำเอาไม่รู้ละเพื่อนกันไม่รู้
ต้องตี ทรยศทรยศ
นี่เขาเรียกทรยศ โอ้โหเฮ้ยข้างปลบไม่ได้ข้างล่างมาแล้วมันตีแล้วข้างหลัง
เคยดูเปล่าอเวนเจอร์อะ
เอาไว้นั่นแหละ
อเวนเจอร์
ตีเลยตีมันตีมันพี่ทูสู้มันตีมันพี่ทูอย่าไปแพ้อย่าไปแพ้มัน
ไอ้สู้บ่ได้
พี่ทู พี่ทู
อย่าสู้บ่ได้
อุ้ย
สู้ได้เฉย
เฮ้ยเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
เลือด 3.5
เดี๋ยวเขาเดทแมทแล้วชิบหายแล้วไง
ตาย
มีซุปป่ะมีซุปในตัวมีซุปไหม
มี
มีกินซุปก่อนเลย เฮ้ย
โอ้โหเลือด6 7มันอยู่ไหนวะ
นี่ตรง
มันอยู่ฝั่งตรงข้าม
โอ้โหแม่งชุดเล็กชุดโซ่ดาบหินมันต้องห่วงตัวนี้โหด เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่โหดไม่โหด เฮ้ยมันมาหลังแล้วพี่ทูเสร็จแน่
เห็นแล้ว
อุ้ยผู้หญิงด้วยผู้หญิง
เห็นแล้วมันเอาธนูงาง
อุ้ย
เอาธนู
เดี๋ยว
งางทำไม
นั่นแหละโดนเลย
เอาธนูงางทำไม
เออ นี่มัน
บอกเลยมันตีกูไม่โดน
อุ้ย พี่ทูฟักเกอร์ชนะด้วยเช็ดแค่
ขอบพระคุณมากที่เป็น support ที่ดีมาโดยตลอด
<laughs>
support ดีเด่นได้แก่ นาย MisterZeroz
พอเลิก